ข้าพุทธเจ้าคณะกรรมการจัดงานถือศีลกินเจ วัดมังกรธรรมราวาสตลอดระยะเวลา เก้า วัน เก้า คืนนี้ เนื่องในวโรกาสปีมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา ได้โปรดอภิบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคาพาธ และอุปัตตวอันตรายทั้งปวง ปกเกล้าปกกระหม่อม เป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทองของปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย และปวงอาณาประชาราษฎร์ตราบจิรัติกาล
ช่วย修身啊，吉祥啊，这一门，咱十十日修这个善心、善行、善业，获得不可思议啊的福德，算是一年之间，啊，咱得到如是无量啊的福德，是一个难得啊，的事啊的法门，因为一个人啊，到这十日之间，应得得尽心理之所想，言语之所说，身体之所觉，上早都是善精善美的道德，爱做到这个阶段，不是啊容易的，所以到做诸位这友已经是做圆满，算是你之间三百十五点，到这十日之间，咱已经做成啊最美满啊的福德因缘，算是一年之间，啊，咱非常啊难得的事。所以经来讲，相信人生，因义生，福昌人静，因义静，阴偏又是有两项，呃，事感觉个非常啊随喜功德。第一条就是到做诸位这友功德已经是往生了，相信讲注意这有，老是十天，过点清净，会生爱，是咱啊做事情的，保持一日时间，所以师父啊，感觉较应该随喜功德。第二是讲咱金门的啊，功德已经圆满了，啊，咱来担当发愿广大广大心，啊，向这个妄想、妄好，啊，将作圣体康宁，度得出烦恼，音乐泰国光明，啊，就宿命该该得到这个安乐自在，咱在恩果本，饮水思源，算是咱金门啊表现到咱个衷心表现出来，又是算是啊一段这个啊不可思议的功德，也是一种任务，也是一种善心，也是一种福德。所以，金门过二件事就是连接大家各以这个切身之心啊，来向妄想妄好，啊，祝福顺时咱啊，饮水思源，在恩果本一种妙行。เจริญพร เสียอิ่วทั้งหลาย เธอหูพูดภาษาจีนไปสัก ระยะหนึ่ง คงจะฟังเข้าใจกัน ถึงครึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ก็เลยสูเลยจำเป็นที่จะต้องแปลเป็นภาษาไทยนิดหน่อย เพื่อให้เข้าใจว่าเออสูท่านพูดอะไรเนาะ หรือว่าท่านสูพูดไปคนเดียวแล้วบ่นไปคนเดียวก็แล้ว อ่าพวกเราก็นั่งฟังไปก็แล้วเนาะแล้วเรื่องก็ต่างคนต่างจบคน สูก็เลยต้องแปลนิดหน่อยเพื่อให้เข้าใจกัน ว่างานวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ที่ทุกคน อาจจะล่ำจะลากันแล้ว ทุกคนบางท่าน ก็ได้มาสวดมนต์ สิบวันเต็มๆเลย สวดที่ โรงเจของเรา ซึ่งกุศลจิตนั้น กุศลกรรมนั้น มันยากที่จะได้มา ในรอบ วาระแห่งปี ในปีนี้ ที่ว่าคนเราจะละสิ่งที่จิตใจเรียกร้อง บางครั้งเป็นสิ่งไม่ใช่ง่ายนะ แต่ในสิบวันนี้นะ <coughs> สิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ย สิ่งที่สนุก รูป รส กลิ่น เสียงต่างๆเนี่ย เราได้ละสิ่งเหล่านั้นซะ บำเพ็ญแต่จิตที่เป็นบริสุทธิ์ จิตที่เป็นกุศล วาจาปิยวาจากล่าวในสิ่งที่ดีๆ กายเราทำแต่ในสิ่งที่ดีๆ แม้แต่ยุงตัวเดียว เราก็ยังไม่กล้าไปแตะต้องมัน แสดงว่าในสิบวันนี้นะ <coughs> ทุกคนนะ บริสุทธิ์ผ่องใส และเป็นการสร้างบุญ สร้างบารมี สร้างความดี บำเพ็ญคุณธรรม ตลอดสิบวันนี้ ณ บัดนี้ เจยิวทั้งหลายก็ได้สร้างบริบูรณ์แล้ว จึงถือว่า เป็นสิ่งน่าอนุโมทนา ในคืนนี้ก็เรา จะจากกันแล้ว แต่ถ้าว่าสิ่งที่เป็น บุญ เป็นกุศล เป็นความดี เป็นจริยธรรม เป็นสิ่งที่เมตตากรุณา สิ่งเหล่านั้นมันไม่จากจาก จิตวิญญาณของเราไป มันจะต้องประทับอยู่ที่ส่วนลึก ในหัวใจของเรา และก็บำเพ็ญต่อไป นี่แหละ คือผล ของการบำเพ็ญ ที่เราบำเพ็ญในสิบวันนี้ นะ สูจึงอนุโมทนา ญาติโยมทุกท่าน ความหลุดพ้น ชีวิตไม่มีอะไรนะ คิดให้ดีๆ คิดให้ซึ้งๆ แต่ญาติโยมทุกคนเจ้าอี้ทุกท่าน จะปฏิบัติถึงสภาวะนั้นไหม ถ้าปฏิบัติเข้าถึงสภาวะนั้นจิตใจเราก็ปลอดโปร่งจิตใจเราก็สบายจิตใจเราก็มีความสุขในความเกิด ในวันนี้ก็ พอแก่กาลเวลา ที่เจ๊อิ่วจะคอยสวดมนต์ล่ำลาพวกโจ้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ต้อง ปีหน้าพบกันใหม่ หรือวัดมีงานเพราะกฐินเรายังไม่ได้กำหนดวัน ยังไม่กำหนดวันเลยเจ้าภาพก็ยังไม่กำหนดวัน นะ ก็เลยช้าไป จึงว่าขอให้เจ๊อิ่วทั้งหลาย จากไปด้วยความอาลัยอาวรณ์ ในบุญ ในบารมี ในความดีในคุณธรรมนั้น และคุณธรรมนั้นจะฝังอยู่ส่วนลึกของหัวใจ เพื่อเป็นบารมีของเราต่อไปทุกภพ ทุกชาติ และอวยพรให้เจอิ่วเข้าถึงความสุขแห่งธรรมะ ทุกท่านเทอญ